ชมรมรวมพลังคนรักสถาบันจังหวัดสระบุรี พร้อมกับศิษยานุศิษย์วัดเขาแก้ววรวิหาร อุบาสกอุบาสิกา ร่วมทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์ เพื่อทำบุญอุทิศถวายแด่บูรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาแก้ววรวิหารตามลำดับ เช้านี้ 9 มกราคม 2569 ที่วัดเขาแก้ววรวิหาร พระอารามหลวง ตำบลต้นตาล อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ร้อยตรีสุประวี บุญธิคำ ประธานชมรม นางเจริญศรี สายสุวรรณ ประธานที่ปรึกษา และคณะกรรมการชมรมรวมพลังคนรักสถาบันจังหวัดสระบุรี พร้อมกับศิษยานุศิษย์พระวิสุทธิโสภณ เจ้าอาวาสวัดเขาแก้ววรวิหาร อุบาสกอุบาสิการ่วมทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์ เพื่อทำบุญอุทิศถวายแด่บูรพาจารย์พระครูศรีวิสุทธิดิลก พระครูศรีรัตนาภิบาล พระครูไพโรจน์สรคุณ หลวงปู่สร้อย วิจาโร และอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาแก้ววรวิหารทุกรูป และอดีตมัคทายกอาทิผู้ใหญ่เสงี่ยม หมุกลาว ผู้ใหญ่ทา บุญธรรม ผู้ใหญ่ทรง หมุกลาว และผู้มีคุณูปการแก่วัดและพระพุทธศาสนา โดยมีพระเดชพระคุณ พระวิสุทธิโสภณ ประโยชน์ สุขุมาโล เปรียญธรรม 7 เจ้าคณะอำเภอเสาไห้ เจ้าอาวาสวัดเขาแก้ววรวิหาร ที่ดำรงตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส และคณะสงฆ์วัดต่างๆ ในพื้นที่อำเภอเสาไห้เข้าร่วมประชุมสงฆ์ครั้งแรก ในพุทธศักราช 2569 พร้อมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกิจวัตรของสงฆ์ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่วัดตามพระธรรมวินัยอีกด้วย วัดเขาแก้ววรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลต้นตาล อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี วัดเขาแก้ววรวิหารเดิมเป็นวัดราษฎร์สร้างเมื่อพุทธศักราช 2171 ในรัชสมัยพระเจ้าทรงธรรม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรี และจะเสด็จนมัสการพระพุทธฉายด้วย จึงทรงแวะพักไพร่พลขบวนราบที่พลับพลาที่หินลาดวัดเขาแก้ว ทรงเห็นว่าบริเวณนี้มีชัยภูมิที่เหมาะสม เพราะตั้งอยู่ภูเขาเล็กๆ แวดล้อมด้วยธรรมชาติที่งดงาม เป็นที่สงบเหมาะสำหรับการบำเพ็ญสมณธรรม พระองค์จึงทรงรับสั่งให้เจ้าพระยานิกรบดินทร์ โต กัลยาณมิตร เป็นแม่กองควบคุมการก่อสร้าง โดยได้จัดการให้พนักงานนำเครื่องบนและสิ่งก่อสร้างจากกรุงเทพมาบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ปรับปรุงขยายให้ใหญ่กว่าของเดิม ก่อกำแพงรอบพระอุโบสถขึ้นใหม่ สร้างกุฏิไว้ด้านทิศเหนือของพระเจดีย์ รวมถึงบูรณะองค์พระเจดีย์ และทรงสถาปนาวัดเขาแก้วขึ้นเป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามว่าวัดคีรีรัตนาราม ต่อมาสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเห็นว่าชื่อวัดคีรีรัตนารามเป็นคำมคธ จึงเปลี่ยนเป็นคำไทยว่า วัดเขาแก้ว องค์เจดีย์สีขาวโดดเด่นอยู่บนเขามีรูปลักษณะทรงไทย 5 ยอดในอดีต บริเวณหน้าวัดเคยเป็นพลับพลาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในคราวเสด็จประพาสหัวเมืองบันไดทางขึ้นเป็นบันไดนาคหันเสียงกลับราวบันไดคือลำตัวนาคประดับกระจกสีสวยงามมีสิงห์ยืนอยู่เหนือซุ้มประตูและทวารบานเป็นรูปทหารแต่งเครื่องแบบอย่างตะวันตกเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของพระสาวกลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 สูงราว 34 เมตรเหนือขึ้นไปที่บัลลังก์เป็นบัวกลุ่ม รอบองค์เจดีย์ทำเป็นซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปหินปางต่างๆในอดีต จะมีทั้งสีดำสีขาวและสีเขียวหากปัจจุบัน ทำเป็นสีเหลืองทองมีเพียงหนึ่งองค์ที่ยังคงเป็นสีดำต่ำลงมามีเจดีย์บริวารล้อมรอบทั้งสี่ทิศอีกทั้งระหว่างเจดีย์องค์ใหญ่และหอระฆังมีเจดีย์ปราง5ยอดองค์เล็กประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองและพระพุทธรูปทรงเครื่องด้านทิศตะวันออกประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลและด้านทิศตะวันตกประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติ
มินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสา ปัญจศีลานิยาจา อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสุปะ พยัญชนะ สัมปันนังปูเชมิ อิมานิมยัง สัปปริวารานิ ลาว และเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ตลอดสิ้นกาลนาน นิพพาน
ต่อไปชุดที่สองเข้าประจำที่เลยโยม หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสาธุ โอเค ไม่เป็นไรสองรอบสามรอบก็ไม่เป็นไร เจริญพรหนึ่งสองสามสาธุ โยมเคนสองครับสองที่เลย สาธุเดี๋ยวพระท่านจะได้อนุโมทนาให้พร
เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส
โ
ถวายแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ได้กราบอาราธนา ในส่วนของพิธีการเจริญพระพุทธมนต์และ